ตอนที่เก้าสิบ เบื่อหน่ายกันเองกลางเขา ชื่นมื่นต่อกันนอกเมือง คิ้วตาของนางเปี่ยมความงดงามน่าพิสมัย แซงทำท่าหวาดกลัวตัวสั่นน่าเวทนา ไม่รีบโถมเข้าสู่อ้อมอกสีเฟื่องเหนียน โจรดักปล้นกลางทาง เป็นหัวหน้าของภูเขาใด ผิดแล้ว ข้าเป็นลิ่วล้อเท่านั้น ชิงตัวหญิงสาวไปเป็นฮูหยินรังโจรให้หัวหน้า ทำความชอบสำเร็จ จากลิ่วล้อตัวเล็ก ได้เป็นลิ่วล้อตัวใหญ่ เช่นนั้น ใหญ่ไม่ใช่กระทั่งฮูหยินรังโจรท่านก็เคยโอบกอดมาก่อน ยิ่งกว่านั้นที่รกร้างห่างไกล ชายกำยำทำอันใดต่อสาวน้อย วิงวอนฟ้าฟ้าไม่ขาน วิงวอนดินดินไม่สนอง ก็ถูกต้อง แต่หากเจ้าเป็นฮูหยินรังโจร เกิดฟ้องหัวหน้าขึ้นมา ข้าใหญ่ไม่ใช่ถูกบั่นคอ เฮ้อ แม่นางเลิกพูดจาเหลวไหล ทำข้าสับสน ตอนนี้แม้ข้าเป็นระดับเล็กจ้อย แต่มีปณิธานเป็นหัวหน้า ต่อให้เจ้าเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล ยินดีใช้ฟ้าต่างม่านใช้ดินต่างเสือกับข้า ข้าก็ยืนกรานไม่กระทำ เพ้ย ท่านกล้าหยอกเย้าข้า คนชายบ้านข้า ฟังแล้วย่อมหนึ่งดาบบั่นคอท่าน คนชายบ้านเจ้าเป็นใคร ฝึกควบทั้งดาบกระบี่ เก่งกาจถึงเพียงนี้เทียว อีกอย่าง คนชายบ้านเจ้าย่อมไม่สง่างามเหมือนข้า โจรน้อย เจ้าเป็นเพียงกบในกะลา จะรู้หรือว่าคุณชายบ้านข้าดีอย่างไร ข้าไม่ใช่กบในกะลา เป็นคางคกขวางทาง แม่นาง เจ้าดูแคลนรูปลักษณ์ข้าได้ แต่อย่าดูถูกพฤติกรรมโจรภูเขาของข้า เฮ้อ คุณชายบ้านข้าเคยกล่าวไว้ จะสร้างคอกหมูไว้บนคันนา น้ำปุ๋ยไม่ให้ไหลสู่นาคนนอก แต่เหตุใดถึงบัดนี้ก็ยังไม่กินข้า แปลกหนอประหลาดนัก คนชายบ้านเจ้าสมแล้วที่เป็นปัญญาชน ข้าเลื่อมใสยิ่งนัก จันกระจ่างลมพัดกลู เหมาะแก่การสังหารคน ไม่ก็เหมาะให้หนุ่มสาวโสดเปล่าเปลี่ยวหาความสำราญ หนุ่มสาวคู่นี้ช่างน่าเบื่อ ดีแต่ต่อปากต่อคำกันกลางราตรี สนทนากันเสร็จสิ้น สตรีในชุดแพรโผผินดังผีเสื้อเข้าสู่อ้อมกอดของสีเฟื่องเหนียน เขากอดร่างอรชรของนางไว้ สูดดมเต็มที่ หลับตาทำท่าเคลิบเคลิ้ม ดมไปดมมา กลิ่นเจ้าหอมที่สุด หอมกว่ามันเทศเผาหอมกลุ่นที่ได้เห็นยามหิวจนตาลายเสียอีก นางกอดเขาไว้แน่น แนบติดแผงอกของสีเฟื่องเหนียน แทบอยากให้ตนเองหลอมผสานเข้าไปในร่างเขา เอ่ยพึมพำว่า บ่าวเดิมทีก็ไม่ชื่อว่าหงซู นายบ่าวคู่นี้เดินทางออกจากเปยเหลียงแทบจะพร้อมกัน บัดนี้ดูคล้ายอุ่นใจ ที่ได้พบกันในต่างแดน หงซู คลายมือหน่อยเจ้ารัดข้าจนหายใจไม่ออก เตี้ยนเซี่ย บัดนี้ท่านเป็นยอดฝีมือสุดยอดฝีมือ ก็ต้องคลายมือ กอดอย่างนี้มีอย่างที่ไหน โอ้เตี้ยนเซี่ย ท่านมีกระบี่เพิ่มอีกแล้ว ชักออกมาให้ข้าชมดูได้หรือไม่ หากต้องขัดถูกระบี่คมกริบมอบให้บ่าวกระทำก็พอ วอนโดนตีอย่าก่อกวนรีบคลายมือ เตี้ยนเซี่ย คราวก่อนกลับจากตะเวนหาประสบการณ์ ท่านคุยโวว่ามีมือกระบี่ร้ายกาจบางคนหนึ่งกระบี่ใต้หว่างขาสะบั้นสาวงาม ใช่กระบี่เล่มนี้หรือไม่ มีกฎมีเกณฑ์หน่อยได้หรือไม่ เขาพิพักพิพวน หนึ่งฝ่ามือฟาดบั้นท้ายนาง ออกแรงเล็กน้อยก็หลุดจากอ้อมกอดนางได้ ถลึงตากลมโต เห็นนางหน้าแดงก่ำดังดื่มยาวสันมาก็ไม่ปาน สองคนสบตากัน สีเฟิ่งเหนียนบีบจมูกนางยิ้มเอ่ยว่า เจ้ามาได้อย่างไร มาทำอันใดที่อาสมสกุลเซิน แววตาของหงสู่สาวใช้ใหญ่แห่งอุทยานอูถงขมขื่น เอ่ยเน้นทีละคำอย่างชัดเจน คิดถึงเตี้ยนเซี่ยแล้ว สีเฟิ่งเหนียนทำท่าจะตี นางก็สะอึกร่างเข้าใส่ ทำท่าอย่างเตี้ยนเซี่ยกระทำได้ตามใจกันนั้น เขาขมวดคิ้ว นางก็ยิ้มยิ้ม ก่อนผิวปากหวีดหนึ่ง ม้ากำยำตัวหนึ่งห่อตะบึงเข้ามา จงสายบังเหียดแล้ว หงสูก็เอ่ยสีหน้าจริงจัง บ่าวออกจากเปยเหลียงหลังเตี้ยนเซี่ยไปหลายวัน จวนอ๋องวางแผนการไว้ที่เมืองตุนหวง พัวพันมาถึงอาสมแห่งนี้ เดิมที คิดโจมตีอิทธิพลของมู่หลงเป๋าติ่งผู้ทำลงอาญาสิทธิ์จีจือโจที่เซินไคเหอลอบพึ่งพาเป็นการส่วนตัว คาดไม่ถึงเตี้ยนเซี่ยร้ายกาจบุกจู่โจมจนทั้งคนทั้งม้าในอาสมล้มคว่ำขมำหงาย กระทั่งเสินจื้อก็เชือดทิ้ง บ่าวกำจัดตะปูที่พูดแดงชาติลอบตอกไว้ จากนั้นใช้วิธีตบตา กล่าวกับเซินสุยหูผู้นำอาสมรุ่นก่อน ว่าคนผู้นั้นเป็นสายของมู่หลงเป๋าติ่ง บ่าวรับปากเขาว่าให้เมืองตุนหวงแบกหม้อดำ เดิมพันว่าเขาไม่กล้าเอ่ยเรื่องนี้กับมู่หลงเป๋าติ่ง ระหว่างนี้ ให้บ่าวเลียนแบบลายมือชายจับแมลงปอผู้นั้น ข่าวลับที่เป็นความจริงบางอย่าง ไม่มีทางแพร่งพรายในช่วงนี้เป็นการชั่วคราว อย่างน้อยรอจนเตี้ยนเซี่ยออกจากตรงจินโจแล้ว หญิงจับผีเสื้อที่อยู่ห่างไปสามร้อยลี้ถึงเพิ่งรู้ตัว หากโชคดีสักหน่อย เกรงว่าเตี้ยนเซี่ยกลับถึงเป่ยเหลียงแล้ว ร่องรอยยังไม่แพร่งพรายแก่คนพวกนั้น สีเฟิ่งเหนียนพลิกร่างขึ้นมา ค้อมเอวดึงตัวหงสู่ โอบเอวบางของนางไว้ วางศีรษะบนบ่านางขมวดคิ้วเอ่ยว่า หากแพร่งพรายเล่า นางตอบเสียงเรียบ ก็ไม่เป็นอันใด ให้หงสู่ไต่เถาคลำแตง สังหารชายจับแมลงปอหญิงจับผีเสื้อรวดเดียวสิบกว่าคน ก่อกวนพวกนั้น ถูกบ่าวจูงจมูกเช่นนี้ รับรองว่าไม่ทันคิดไล่ตามเตี้ยนเซี่ย สีเฟื่องเหนียนนิ่งเงียบไม่เปล่งคำ หงสู่เอ่ยเสียงอ่อนนม เตี้ยนเซี่ย หงสู่เดิมทีก็เป็นนักฆ่าเดนตาย ไม่ไปตาย จะอยู่ไปเพื่ออะไร มีชีวิตอยู่ มิใช่เพื่อช่วยเจ้านายสังหารคนหรอกหรือ สีเฟื่องเหนียนงับติ่งหูนางเบาๆ ออกคำสั่งว่า ห้ามพูดแบบนี้ และยิ่งห้ามทำแบบนี้ ร่างนางสั่นสะท้าน กระถดไปด้านหลัง สีเฟื่องเหนียนถามว่า หลายปีมานี้ เจ้ามักออกจากจวนอ๋องเป็นระยะ ล้วนมาเมืองตนหวงแห่งเปยมังหรือ หงสู่รับคำอย่างว่าง่าย สาวใช้ในอุทยานอูถง ดังนกขมิ้นนกนางแอ่น ต่างมีดีไปคนละอย่าง ล้วนเป็นสตรีหน่วยก้านดีชั้นหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นชิงเหนียวธิดาของหวังซิ่วเซียนทวน ลี่อี่ผู้เก่งกาจการเดินหมากเป็นรองเพียงสีเว่ยส่งพี่รองของเขา สาวใช้ที่ถูกเปลี่ยนชื่อให้เป็นหวงกว่า ผู้เก่งกาจทางเสียงสัมผัสและการปรุงอาหาร จวนอ๋องมากทรัพย์สินอิทธิพล รวบรวมสตรีชั้นเลิศไว้มากมายเช่นนี้ นำออกมาสักคน ล้วนทำให้ปัญญาชนเป่ยเหลียงลุ่มหลงดังต้องมน ไม่ต้องสงสัยเลยว่า หงสู่เป็นผู้ที่น่าสนใจที่สุดในบรรดานั้น ชิงเหนียวซึ่งเป็นสาวใหญ่เช่นกันมีนิสัยเย็นชา ยากเข้าใกล้ หงสู่อ่อนโยนมีเสน่ห์กว่ามาก ทุกคนล้วนชอบนางจากใจจริง นางคำนึงถึงรอบด้านควบคุมจิตใจคนได้อย่างพอดิบพอดี ในอุทยานมีบรรยากาศปลองดองก็เป็นความดีความชอบของนาง สีเซียวกล่าวว่า นางไปเป็นพระสนมในวัง ย่อมเป็นที่โปรดปรานไร้คู่ต่อกร มิใช่ยกยอเกินจริง ใบหน้านางเพลิดแผลว เย็นชาในกระดูกดำ อาจเพราะนิสัยใจดำเย็นชาเหมือนกัน ถึงได้สนิทกันตั้งแต่เล็ก เหมือนตัวตนในหน้าหนาวเบียดชิดกัน เพื่อมอบความอบอุ่นแก่กัน เขาถามอย่างสงสัยใคร่รู้ จากที่เจ้าว่ามา เจ้ามีอีกสถานะในเมืองตนหวงหรือ สองมือหงสู่วางบนแขนที่โอบรอบเอว พยักหน้าตอบว่า ย่อมต้องมี เมืองตนหวงสลับซับซ้อนอย่างยิ่ง บ่าวเข้าเมืองมานับว่าเร็ว ตอนนั้นเมืองตนหวงขาดแคลนและไม่มั่นคง บ่าวได้เปรียบอย่างมาก ยอดเขาใหญ่มีไม่ต่ำกว่าแปด สามกลุ่มที่สั่งสมอำนาจบารมีมาสองชั่วคนในพื้นที่เมืองตนหวง เดิมคานอำนาจเป็นสามขาเทินหม้อสำริด ต่างปัดแข้งปัดขากันอย่างไม่ออมกำลัง เตียนเซียก็ทราบว่าพวกป่าเถื่อนทางเหนือ เลียนแบบการประลองสติปัญญาของราชวงศ์เราได้อย่างหัวมังกรท้ายมังกร แต่เรื่องต่อสู้อย่างกล้าหาญในสนามรบ น่าดูชมอย่างยิ่ง มีกลุ่มอิทธิพลใหญ่จากภายนอก ได้แก่มู่หลงเป๋าติ่ง กลุ่มผู้ทำรงอาญาสิทธิ์ตรงจินโจสนับสนุน และแท่นปู่เชีย สำนักอันดับเก้าในสิบยอดสำนักแห่งเปยมัง ล้วนมีรากฐานที่เมืองตนหวง เป็นผู้อาวุโสในเมือง ไม่ใคร่เข้าร่วมการต่อสู้ ไม่เคยกระทำเรื่องหลอกใช้คนยังเก็บเกาลัดกลางกองเพลิง อีกสองกลุ่มเป็นกลุ่มพ่อค้าวานิชใหญ่รวมตัวกันขึ้น ดำเนินการไหลลื่นปรูดปราดและไม่อาจดูเบา พ่อค้าเห็นแก่ประโยชน์ ฝีมือจับปลาน้ำขุ่นเป็นที่หนึ่ง สีเฟื่องเหนียนถอนหายใจ หลายกลุ่มไม่น้อยเลยทีเดียว หงสู่เอ็นแนบแผงอก หลับตาพลาวเสน่ห์เย้ายวนผู้คน เอ่ยเสียงเบาว่า ก่อนหน้านี้ บ่าวได้ข่าวว่าศิษย์ของเฉากวนจื่อทำลายความเกิกไกลของทั่วป่าชุนซุน ก็ทราบว่าคนผู้นั้นคือเตียนเซีย สีเฟื่องเหนียนลูบผมนาง ยิ้มเอ่ยว่า เจ้ากับข้าก็เหมือนกบเจอไก่นาในหม้อน้ำมัน น้องชายพี่ชายร่วมทุกข์ หงซูเอ่ยเสียงเบา บ่าวเป็นสตรี สีเฟิ่งเหนียนไม่สนใจ นึกถึงค่ายจงอี้ ความรู้สึกหลากหลาย ยิ้มเอ่ยว่า ในวันนี้รั้งอยู่บนเขาลิ่วอี ได้พบลูกหลานของตระกูลหาน เกลี้ยกล่อมให้เขาไปจี้โจ หงสู่ หากเจ้ามีเวลาช่วยส่งข่าวกลับเปยเหลียง ให้อาจารย์ข้าวางเบี้ย เขาชำนาญเรื่องนี้ หงสู่พยักหน้า เจ้าค่ะ ถึงเมืองตนหวงจะทำเรื่องนี้ รับรองไม่ตกหล่น สีเฟื่องเหนียนเอ่ยเสียงเบา แท้จริงแล้ว อาจารย์ข้ามองข้ามหมากล้อม เป็นชาญสุนัขจิ้งจอกแขนงหนึ่ง ไม่ใคร่ให้ราคา กล่าวว่าการเดินหมากดูคล้ายยุ่งเหยิงจุกจิก แต่ห่างไกลไม่สู้ใจคนยากแท้อย่างถึง เบี้ยตัวหนึ่งอย่างราก บังเกิดพลังชีวิตบนกระดานหมาก แต่เบี้ยดำก็ยังเป็นเบี้ยดำ เบี้ยขาวก็ยังเป็นเบี้ยขาว ไม่ว่าอย่างไร ก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขสีของเบี้ยไม่ได้ แต่มนุษย์คนหนึ่งขาวดำกลับตาลปัตรได้ จงรักภักดีบุญคุณคือสิ่งใด ล้วนไม่ควรค่าให้เอ่ยถึง เมื่อก่อนข้ายังไม่รู้สึก คิดเพียงเพราะทักษะการเดินหมากของอาจารย์ไม่ยอดเยี่ยมพอ กระทั่งพี่รองข้าก็ยังเอาชนะไม่ได้ ถึงได้หาข้ออ้าง ตอนนี้นึกย้อนดู ถึงเข้าใจเจตนาของอาจารย์ เมื่อก่อนอยู่ใต้ร่มไม้ในจวน มองคลื่นละลอกเล็กหรือละลอกใหญ่ก็เหมือนชมดูละคร อาจเพราะพวกจิ้งจอกเฒ่าซุกงำล้ำลึก หากไม่ได้เข้าร่วมในเหตุการณ์ด้วยตนเองสักเที่ยว ย่อมมองไม่กระจ่าง บนเขาลิ่วอี ในค่ายจงอี้เล็กๆ ได้มองหัวหน้าเหล่านั้นดำเนินการก็ออกจะเข้าใจแล้ว หงสู่ลูบสัมผัสหลังมือสีเฟิ่งเหนียน ยิ้มเอ่ยเสียงเบา เตี้ยนเซี่ยยิ่งกระจ่างในเหตุผลขึ้นทุกทีแล้ว เขาคิดสั่งสอนสาวใช้ใหญ่สักหน่อย แต่นางหันขวับมา เชิดคางแหลมขึ้น ใบหน้าพลาวเสน่ห์ ไร้อารมณ์ปฏิพัทธ์เอ่ยว่า เตี้ยนเซี่ย ไม่กล่าวถึงหงสู่ แต่คนที่ไร้ชื่อเสียงสถานะและไม่อาจออกหน้าออกตาหลายปีถึงขั้นหลายสิบปี ท่านต้องคำนึงถึงความดีของพวกเขา สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า จดจำไว้แล้ว การส่งข่าวนี้เป็นงานที่ต้องทุ่มเทชีวิตและเลือดเนื้อ หงซู ม้าตัวนี้ไม่เลวเป็นม้าลือชื่อของเปยมังหรือ เป็นม้าสิงหยกส่องราตรีหนึ่งตัวมูลค่าห้าสิบตำลึงทอง เจ้าขี่มาจากเมืองตุนหวงหรือ สถานะใดถึงโออาเพียงนี้ เตี้ยนเซี่ยไปถึงก็ทราบแล้ว ไม่บอกหรือจะจี้เอวเจ้าให้ เตี้ยนเซี่ยอย่า เอ๊ะ กลับกันแล้ว เจ้าว่าอย่าก็อย่าใครเป็นนายใครเป็นบ่าวกันแน่ สองคนเย้าแย่กันไปมา ไม่หาที่พัก ควบม้าห่อตะบึงกลางราตรีประดับดาว รุ่งสางมาถึงเมืองเล็กที่กระทั่งกำแพงเมืองก็ไม่มี หงสู่ที่หลับไปในอ้อมกอดของสีเฟิ่งเหนียนขดศีรษะต่อไป ไม่ให้ผู้ใดเห็นความงามชักนำภัยพิบัติของนาง สองนายบ่าวหยุดมา พักเท้าในห้องเดียวกันในโรงเตี๊ยม จ่ายเงินแล้วไม่ถึงชั่วยามก็จากไป เท่าแก่และเสี่ยวเออที่มองเห็นรูปโฉมโนมพรรณของนางจนจิตวิญญาณหลุดลอยลอบมองไปด้านหลัง อยากตีอกกระทืบเท้า บัณฑิตสมควรตายผู้นี้ เด็ดบุปผาพิราชล้ำเข้าแล้ว เสี่ยวเออวิ่งนำไปยังห้องของหญิงชายคู่นั้นก่อนใคร รีบมารีบไปเช่นนี้ เพียงหนึ่งชั่วยามทำอันใดกัน ผลคือ เห็นผ้าห่มสะอาดสะอ้านพับเรียบร้อย เสี่ยวเอ้อโถมลงบนเตียง ไม่ได้กลิ่นหอมของยอดปะทู เท่าแก่ที่ตามเข้ามา จู่ๆก็อัดกำปั้นใส่เตียง ด่าอย่างชิงชัง เจ้าหมอนี่ไม่ใช่ชายชาติบุรุษ สตรีอย่างนางเสียนเช่นนี้ ให้ข้าสาแก่ใจสักครั้งอายุสั้นไปสิบปีก็คุ้มค่า ที่เรียกว่าม้ากำยำหนึ่งวันเดินทางพันลี้ ลำพังม้าเพียงตัวเดียวย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่เล่าลือว่า ในการรบครั้งใหญ่สมัยชุนชิวเคยปรากฏหนึ่งวันเดินทางเก้าร้อยลี้ ทว่า ในคำเล่าลือกลับละเลยไม่เอ่ยถึงจุดพักม้าหลายสิบแห่งและม้าเลื่องชื่อมูลค่าล่มเมืองที่วิ่งเต็มฝีเท้าจนตายไปสองตัว ม้าสิงหยกส่องราตรีที่ฝีเท้าดีไม่สามัญตัวนี้ วิ่งอย่างไม่รีบร้อนและไม่ใคร่ได้หยุดพักเท่าใด สามวันสามคืนให้หลัง ก็มองเห็นกำแพงเมืองขนาดใหญ่ของเมืองตนห่วง ตะวันเพิ่งเบิกฟ้า กฎห้ามสัญจรยามวิกาลของเมืองตนหวงเข้มงวด บัดนี้ยังไม่เปิดเมือง หงสู่เสนอว่า ให้ไปชมถ้ำพุทธชัยจีกันก่อน ถ้ำชัยจี มีพระพุทธรูปและประติมากรรมนางเซียนอยู่ทั้งสิ้น สองหมื่นหกพัน กว่าชิ้น เป็นศักดิ์สิทธิสถานอย่างสมความภาคภูมิของสำนักพุทธ เป็นรองเพียงวัดเลียงฉานและเขาหลันถัวแห่งซีอี้ แตกต่างจากสถานที่สำคัญทางศาสนาส่วนมาก ถ้ำพุทธชัยจีไม่ได้สร้างบนเขา ไม่ถือเรื่องภูเขาสูงพุทธะยิ่งสูง แต่สร้างขึ้นบนพื้นราบ ไม่ก็สลักผนังผาเป็นพระพุทธรูป ผู้มีจิตศรัทธาเดินขึ้นบนยอดเขาชัยจีเพื่อชมทัศนียภาพได้ พระพุทธรูปประธานสลักบนผนังผา เป็นพระพุทธรูปในตรีการ ปางสมาธิบนฐานพระสุเมรุ องค์กลางสูงถึงหกสิบจัง พระพักตร์อิ่มกลมดูเคร่งขรึม จีวรลายตัดเป็นช่องๆ ยาวระลงมาถึงฐานที่ประดิษฐาน แต่ละข้างยาวถึงสี่สิบกว่าจัง ด้านซ้ายขวาต่างมีพระโพธิสัตว์ ที่ปลายทั้งสองด้านเป็นแปดนางอัปสร เห็นพระพุทธรูปสูงเทียมเมฆแต่ไกลๆ หงสู่ยิ้มกล่าวว่า ด้านหลังพระประธานยังมีดอกบัวอีกแปดสิบเอ็ดดอก มีพระโพธิสัตว์ประทับบนแต่ละดอก ราษฎรเป่ยหมั่งจำนวนมากนับถือพุทธศาสนา พระโพธิสัตว์ทั้งแปดสิบเอ็ดองค์ ถูกพวกมีอำนาจบารมีแบ่งไปจนสิ้น ธูปเทียนโชติช่วง เกรงว่ากระทั่งวัดเหลียงฉานยังไม่อาจเทียบ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มรับ เงยหน้ามองไกลๆ พระประธานยกพระหัตถ์เป็นปางประธานอภัย เขาก้มหน้าประนมมือ ต่อไปทั้งเปยหมังและหลี่หยาง ย่อมดำเนินการกำจัดพุทธ แต่สีเฟิ่งเหนียนยังคงให้ความเคารพพุทธะดังเดิม หงสูไม่ได้ศรัทธาพุทธ แต่ก็ประนมมือตาม พักเท้าเนิ่นนาน ตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ สีเฟิ่งเหนียนไม่เอ่ยวาจา ก่อนหมุนตัวจากไป จงสายบังเหียนม้าแต่ไม่ได้ขึ้นมา เอ่ยเสียงเบาว่า อิสระทัศนาทัศนาอิสระ ไร้คนอยู่ไร้ค่าอยู่ ถามบัดนี้ตัวตนอยู่หนใด รู้แห่งหนย่อมอิสระ พระยุไรตถาคต มีภายภาคหน้ามีอนาคต พิเคราะห์ชีวิตมาอย่างไร ผ่านมาแล้วเห็นเหมือนดังมา หงสู่ยิ้มเยื้อน เอ่ยว่า เตี้ยนเซี่ยช่างสอดคล้องกับทิวทัศน์ เหมาะกับสถานการณ์ สีเฟิ่งเหนียนหันมายิ้มยิ้ม เอ่ยอย่างปลดปลง ก็ไม่ใช่หรอกหรือ นึกเรื่องหนึ่งขึ้นได้ จึงเล่าว่า คราวนี้พบกับหลวงจีนรูปหนึ่ง เจ้าเดาไม่ออกว่าเป็นผู้ใดแน่ หงสู่ตอบอย่างทำลายบรรยากาศ หลวงจีนหลงสู้ เจ้าอาวาสวัดเหลียงฉาน บ่าวทราบว่าเขามาเปยมัง เตี้ยนเซี่ยกล่าวเช่นนี้ย่อมเป็นเขาแน่ อาริยะแห่งพุทธท่านนี้เก่งกาจ ไม่เช่นนั้นจะยกย่องว่าช่วยสรรพสัตว์จากทะเลทุกข์ได้อย่างไร ไหนเลยเพียงแค่มังกรสากคุณหลนฟังคำเทศนา ราชสีห์คำรามแห่งสำนักพุทธก่อเกิดคลื่นยักษ์ในสมุทรเผิงไหล สีเฟื่องเหนียนทำหน้ากลัดกลม หงสู่ยิ้มแม้มปาก นางถอยหลังไปหลายก้าว ชี้ไปที่ยอดเขาเอ่ยเสียงเบาว่า เพิ่งทราบข่าว ฮ่องเต้หญิงก็เชิญฉีหลินเจินเหรินราชครูให้สร้างอารามเต๋าบนเขาไฉจี สีเฟื่องเหนียนเอ่ยพึมพำว่า พุทธเต๋ากลางเขาไม่เบื่อหน่ายกันเองหรือ สีเฟื่องเหนียนจากถ้ำพุทธชัยจีไปไกลแล้ว ก่อนขึ้นม้าพร้อมนางควบขี่ไปทางเมืองตนห่วง หงสู่ถามว่า เตียนเซีย สำนักพุทธกล่าวถึงสังสารวัฏหกวิถี มีจริงหรือ สีเฟื่องเหนียนเอ่ยเสียงเรียบ เชื่อถึงมีไม่เชื่อก็ไม่มี นางลังเลไปครู่หนึ่ง ก่อนหันกลับไปมอง ตั้งแต่เกิดมาก็มีชะตากรรมตกตายได้ทุกเมื่อ นางมักคิดมอบกายให้เตียนเซีย ถึงตกตายอย่างยินยอมพร้อมใจ ตายเร็วสักหน่อย หากมีการกลับชาติมาเกิดจริง เช่นนั้นชาตินี้จะได้รีบศรัทธาในพุทธศาสนาเกิดใหม่จะได้เป็นสตรีงดงามสักหน่อย ไม่แน่อาจได้พบเขาอีก นางไม่อยากมีชีวิตอยู่จนแก่ชราตาเหลือง ผิวพรรณเหี่ยวย่นอัปลักษณ์เกินไปแล้ว จู่ๆสีเฟื่องเหนียนก็ถามขึ้น หงโซต่อไปข้ามีลูกสาว ไม่ว่าจากสตรีคนไหน ล้วนให้เจ้าช่วยสอนนางแต่งตัวประทินโฉมสอนนางทาชาติดีหรือไม่ นางกระพริบตาปิบๆหน้าแดงถามว่า แต่ข้าเป็นเพียงสาวใช้ไร้ราคา สีเฟื่องเหนียนตอบเสียงทุ้ม ข้าเป็นบุรุษเจ้าเป็นสตรี ง่ายดายแค่นี้ พูดเรื่องไร้ราคามีราคาอีกข้าจะตีเจ้า หงสู่ก้มหน้า และรีบเงยหน้ามองเขาอย่างลุ่มหลง นอกเมือง เตี้ยนเซี่ยและสาวใช้ชื่นมื่นต่อกัน เขากล่าวสืบต่อ ขอเพียงเจ้าตกลง พอถึงในเมืองก็จะรังแกเจ้า ไม่เอ่ยถึงเรื่องตียังจะกินเจ้าให้เกลี้ยง จริงหรือ หนึ่งวาจาวินยูชุนออกจากปาก สี่อาชายากไล่ตาม เตี้ยนเซี่ยเป็นวินยูชุนหรือ หนึ่งวาจาคนถอย แรงก้าววัวสองพยักยังไม่อาจทำให้กลับคำ เตี้ยนเซี่ยอาจหาญ ถูกต้อง ไป เลือกเตียงใหญ่ หมอนกลิ้งในผ้าห่มกัน
岁月随人老。